สะใภ้ใหญ่ ชมพู่อารยาเอฮาเกต รับขวัญหลานสาว น้องเอลิเซีย ลูกสาวสะใภ้เล็ก แพทริเซีย กู๊ด สมฐานะหลานสาวหมื่นล้านแน่นอน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่า น้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพทริเซียโน้ตวิเศษพาลูกสาวน้องเอลิเซียกลับบ้าน และต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณแม่แพทริเซียและคุณพ่อโน้ตได้เตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวแล้วเรียบร้อย โดยภายในห้องได้มีเตียงนอนของสาวน้อย และมีการติดวอลเปเปอร์สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดูละมุนสบายตามากๆ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นที่หลายคนจับตามว่าสะใภ้ใหญ่ ชมพู่อารยารับขวัญหลานสาวน้องเอลิเซีย ลูกสาวของสะใภ้เล็กแพทริเซียเท่าไหร่ โดยงานนี้ชมพู่อารยายอมรับว่าจัดไปให้แล้ว แต่ขอไม่บอกว่าเป็นอะไรเจ้าตัวย้ำว่าเป็นธรรมเนียมงานนี้ต้องบอกเลยว่าสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านแน่นอน